เอาไว้เลยที่มาวันนี้ไม่ได้มาแรปเพื่อด่ากับใครจะด่าพ่อล่อแม่จะด่าอะไรก็ด่าไปวันนี้ที่กูมาแรปเพื่อฝากไปถึงมหาลัยถึงปัญหามากมายที่กูไม่อยากปล่อยให้ผ่านไป
เออ
หนึ่งคือรถรางที่แม่งมาช้าชิบหายพอมาถึงคนแม่งก็แน่นเบียดกันจนเด็กแม่งขึ้นไม่ได้มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ให้ขับเขาบอกว่าแม่งจะอันตรายก็เพิ่มรอบรถดีวะหรือจะปล่อยให้เด็กตกลงมาตาย
เออเออ
จักรยานเขาบอกว่ามีก็ขี่ไปมีสติหน่อยครับช่วยดูอากาศประเทศไทยนี่เพชรบุรีหรือว่านรกขุมไหนทำหลังคาให้กูดิเดี๋ยวขี่แม่งรอบมหาลัย
เออ
หลังมอแม่งก็โคตรไม่ปลอดภัยเดี๋ยวยิงกันเดี๋ยววิ่งราวไม่รู้ว่านี่ครั้งที่เท่าไหร่ถามว่าทำไมกูไม่ไปอยู่หอในก็หอแม่งอย่างกับเรือนจำกูจะไปอยู่ได้ยังไง Wi-Fi แม่งก็ยังใช้ไม่ค่อยจะได้ต้องส่งงานตอนเที่ยงคืนกูนั่งอัพโหลดแม่งตั้งแต่บ่ายพี่คุมหอก็โคตรจะดีทำหน้าเหมือนกูไปฆ่าคนตายค่าเทอมโคตรพรีเมียมเปลี่ยนคนคุมเหอะกูไหว้
เออ
มหาลัยสีเขียวที่รณรงค์กันนักหนาเขียวเหี้ยอะไรล่ะครับแม่งเผาขยะอยู่หลังป่า
เออ
ร่มรื่นมากเลยดิวันๆกูเห็นแต่ศพหมาลองออกจากห้องมาดิ Welcome to สวรรค์หน้าพอมีปัญหาก็บอกจะปิดร้านเหล้าแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนี่แหละผู้ใหญ่บ้านเราปิดประตูตอนเที่ยงคืนบอกเด็กว่าห้ามเข้าแต่เด็กแว้นแม่งเข้าได้อะมึงคิดเอาจึงอยากฝากเพลงนี้ไปถึงผู้ใหญ่ทุกท่านอยากให้ช่วยรับฟังเอาไว้จะได้มาแก้ปัญหาทัน พอเราได้ชื่อว่ามหาลัยสร้างสรรค์ไม่ใช่รายการ The Masked Singer เลิกใส่หน้ากากมาคุยกัน
เออ จบแล้วจบแล้วจบแล้วเราแรก เออ
มาอย่างนี้ไปไม่ถูก
ไอ้เหี้ยเหนื่อย
เนื้อหาเก่ารับรับเต็มรับเต็มเลย
เลยด่าเลยด่าเลย
เออ
โอเค
โอเคนะฮะ เอ้ยอาจารย์อยู่ไหมเนี่ย
อย่าไล่ผมออกนะครับ
โอเคครับ
หาย ที่หายอาจจะระบบ
เราแรกของน็อตทอยครับห้าสี่สามสองไป
แมวเอ๋ยแมวเหมียวอยู่ดีไม่ว่าดีเสือกกลับมาให้กูเคี้ยวอ่ะ
เมียวเมียว
เออ
อยู่แถวนี้กูได้รู้สึกกลิ่นเปรี้ยวเฮ้ยมึงเหยียบไปไกลอยู่ใกล้มึงกูเหม็นเยี่ยวอ่ะ
เออ
เฮ้ยนัททีผู้ชายเฮียอะไรวันๆอยู่แต่กับแมวยอมรับมาได้ดีว่ามึงเย็ดตูดแมวมึงแล้ว
ถูก
นี่มึงคงเงี่ยนจัดสับสนอารมณ์จนกำหนัดเผาๆบ้างนะเพื่อนเดี๋ยวโดนข้อหาทารุณกรรมสัตว์
เออ
เมียมึงโทรมาบอกว่ามึงอะติดสัตว์ไม่เย็ดเมียบ้างเลยวันๆเย็ดแต่แมวอะไอสัตว์
แม่กูยืนอยู่เนี่ย
เอาเอา
ย่ออ่ะ มึงไม่ต้องมาคิดที่ว่าจะมาล้มกูเพราะว่ามึงเป็นแค่ศิษย์ไม่ต้องมาคิดจะล้างครูและถ้ามึงคิดว่าจะโค่นกูกูบอกเลยว่าอย่าดีกว่าเอาเวลาที่ด่ากูเนี่ยไปเย็ดแมวมึงดีกว่า
แม่กูโดนเยอะจัง
โอเคแล้วครับ
ครับผม
โอ้โอเคเมื่อกี้มันอย่างเยอะเลยมินิมอลมากเลยนะ โอเคพร้อมยัง
ครับผม
ราวสอง เขาด่าเรื่องแมวเราโกรธไหม
โอ้ยด่าแมวได้อย่าด่าเมียครับผม
อ่าโอเค ราวสองของแมวยะลาบนะครับห้าสี่สามสอง
เดี๋ยวก่อนนะครับก่อนที่ผมจะแรปรามนี้ครับผมอยากให้ทุกคนช่วยร่วมไว้อาลัยให้กับเพื่อนกับพี่ของเราที่จากไปครับผมเป็นเวลาสิบวินาทีครับผม นับให้ด้วยครับพี่
โอเคครับ
รบกวนด้วยครับรบกวนด้วยครับ โอเคครับผม
โอเคครับ
วันนี้จะมาแรปถึงเรื่องที่เพิ่งผ่านไปนะครับผม
โอเคครับราวสองครับแมวยะราพ
นับเลยครับ
ห้าสี่สามสองไป
คือมหาลัยสร้างสรรค์ลองหาทางออกด้วยสติจะได้ไม่ต้องใช้กำลังใช้สมองแก้ปัญหาไม่ใช่อะไรก็ฆ่าฟันและผู้หญิงไม่ใช่กองหญ้าที่ควายสองตัวไปแย่งกันคนตายไม่อาจจะพูดอะไรได้เหลือก็เพียงแต่มารดาที่ต้องมานั่งร้องไห้ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยทำไมเขาต้องมานอนตายย่องเข้าไปตอนเขาเผลออย่างนี้เหรอคือลูกผู้ชายหากว่ามีอำนาจตัดสินให้ใครนั้นตายก็ได้ก็อย่าไปมีเลยสัตว์สิ่งที่เรียกว่ากฎหมายขอความยุติธรรมจงกลับคืนสู่คนตายและขอให้ความชิบหายจงกลับไปสู่ผู้กระทำสิบแปดต่อหนึ่งกูยืนอึ้งอยู่หลายนาทีเป็นลูกคนใหญ่คนโตแต่ความเป็นคนมึงไม่ได้มีอย่าคิดว่าจะหลุดพ้นจากความผิดในครั้งนี้ถ้าเกิดพวกมึงยังไม่ได้ชดใช้อย่าหวังจะได้ปิดคดีที่นี่เคยเงียบสงบและเต็มไปด้วยผู้คนที่ดีอยากให้มีความสุขที่ศิลปากรเพชรบุรีใช้อารมณ์แก้ปัญหาไม่เคยจะได้ทางออกที่ดี ก่อนจะพูดจะทำอะไรนึกหน้าพ่อแม่เอาไว้ให้ดีเก็บเอาทุกอารมณ์มาจะลงเป็นบทกวีเฉกเช่นกูกับน็อตทอยที่มาแรปแข่งกันในวันนี้อย่าเอาแต่เก่งในโซเชียลออกมาเจอความจริงสักทีชีวิตสั้นศิลปะยืนยาวมึงท่องจำเอาไว้ให้ดี
เอ้ยวันนี้มาอึมครึมกันมาภาคนี้ <laughs>
มันมีเรื่องเศร้าอยู่มีเรื่องเศร้าอยู่
กูว่าไม่รู้ว่ากูร้อนลามหรือว่าร้อนไฟแล้ว โอเคครับน็อตทอยครับ ราวสองครับ
ครับผม
ห้าสี่สามสอง
ที่มึงแรปมาเมื่อกี้กูยอมรับมึงดีจริงขอบอกทุกคนนะครับไอ้นัททีแม่งคนจริง
เออ
ไม่ว่าจะทำสิ่งใดแม่งก็ทำแบบจริงๆขนาดแรปวันนี้ให้ด่ากันยังมาบริบททำอะไรไม่รู้เป็นทุกๆสิ่ง
<laughs>
เอาสักกูไปไม่เป็นเลยมาเจอกันอย่างนี้ปุ๊บกูบอกเลยกูงงเลย
เอาต่อ
เออ
ทำไมไม่ด่ากูกูเตรียมมากูพังเลยลามของกูว่าเตรียมมาเยอะไอ้สัตว์เอ้ยกูเจ๊งเลย วกกลับเข้ามากันอีกหน่อยแล้วกันอุตส่าห์จดมาทั้งคืนแล้วก็ท่องมาทั้งวัน
เออ
โอเค อ่ะ เบื่อจะพูดแต่ปากเมื่อรำคาญไอ้นัททีและมึงมันก็ดีแต่ปากมึงแม่งเหม็นขี้ และไอ้เฮียอย่างนี้มึงกลับไปอยู่วงดนตรีวงเฮียอะไรไม่รู้ไม่เห็นจะดังเลยสักที
เออ
เห็นมึงขยันทำเพลงจังนี่มึงทำให้คนอื่นฟังแล้วคิดว่าเพลงของมึงจะดังเหรอ
เออ
เออ
เออจริงๆแล้วเพลงมึงไม่ดังแล้วเพลงมึงก็ไม่มีใครฟังแล้ววงมึงไม่นานก็คงจะพัง
เออ
ฟังเพลงมึงฟังดูก็ชิวชิวฟังแล้วก็ดีกว่าเพลงปิวคนดูก็มีไม่น้อยกูเห็นมีอยู่สองวิว วิวแรกคือมึงอะดูเองวิวสองคือตอนมึงลงเพลงอย่างนั้นอย่าเสียเวลาเลิกไปเถอะไอ้ทำเพลงอะ
เออ
เออ
มึงด่ากูอย่างงี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงมึงถามแค่นั่นไอ้เหี้ยไบ
เอา จบยังอ่ะ
ลำท้ายลำท้ายแต่ถ้าวงมึงอยากจะดังกูมีคาถาช่วยเดี๋ยวกูท่องให้ฟังแล้วกันที่ตังเมโป้งคุย
เอามามา เออ โอเคครับ
ครับ
อ่าครับ เออ <laughs>